ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รับชมช่องธาราอสังหาปราจีนอยู่นะครับซื้อขายที่ดินนะครับจังหวัดปราจีนนะครับแล้วก็โซนใกล้เคียงนะครับสระแก้วนครนายกนะครับวันนี้ธาราพามาชมหนึ่งแปลงนะครับ ที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านหน้าธารานี่เองนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับเป็นลักษณะนะครับ เป็นป่าไม้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็น สวนมัน ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ แนวเขตนะครับก็เริ่มตั้งแต่นะครับต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะฮะตรงนั้นนะฮะ ลึกยาวลงไปฝั่งเดี๋ยวพาเดินไปชมนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับไฟฟ้าน้ำประปาไม่มีนะฮะเพื่อนบ้านไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นที่สวนนะครับ ที่สวนที่ไร่นะครับตรงนี้นะครับทางเข้าออกได้2เส้นทางนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็ลัดเลาะมาตามนะครับคลองลอยนะครับคลองปูนซีเมนต์นะครับของกรมชลประทานนะครับที่เขาทำคลองเพื่อที่จะสูบน้ำนะครับจาก แม่น้ำนะครับขึ้นมานะครับ แนวเขตนะครับเดี๋ยว แนวเขตธารา พามาชมฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ นะครับ หลังจาก แนวเขตนะครับหลังจากตรงที่เขาถ่ายตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ จากตรงนี้นะครับยาวไปนะครับตามแนวนะครับ ตามแนว ที่รอยไถนะฮะเดี๋ยวธารา พาเดินลุยนะฮะไปชมนะครับ โฉนดคุดแดงนะครับนส.4 จนะครับเนื้อที่8ไร่3งาน85ตารางวานะครับ ตรงนี้ขายไร่ละ 150,000 บาทนะครับ ในพื้นที่นะครับก็จะ เป็นลักษณะเนี่ยครับ เป็นป่านะครับตรงนี้นะฮะ ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับเป็นสวนนะฮะเดี๋ยวพาเดินลงไปชมนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปแปลงนะครับ รูปแปลงนี่ ให้ดูรูปแปลงก่อนเดินนะครับ นี่ครับ8ไร่3งาน85ตารางวาคือแปลงนี้นะฮะแบ่งออกมาจากแปลงใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ โฉนดพร้อมโอนนะฮะ อันนี้ทางสาธารณประโยชน์นะครับ ธาราก็จะยืนนั่งอยู่ตรงนี้จุดนี้นะครับเดี๋ยวจะเดินลงไปตรงนี้นะครับเดินลงมาไปชมคลองนะครับด้านหลังแล้วก็จะเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะครับให้ครบ รอบด้านนะครับ นะฮะ พอเดาออกนะครับรูปแปลงนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปชมกันนะครับ ในแปลงนะครับก็จะมีพวก เนี่ยครับ ไม้นานาชนิดนะครับ อยู่ในพื้นที่นะครับนี่เดินเข้าไปไม่ได้แน่นอนนะครับ เนี่ยครับ มีป่าดูมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่า ต้นยังเป็นต้นขนาดเล็กอยู่นะครับตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้นะครับห่างจากนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับใกล้โซนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็ประมาณ135 กิโลนะครับมาถึงที่นะครับ ที่ทาเดินอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ทางสาธารณะนะครับเป็นทางที่ ติดกับแปลงนะครับแปลงนี้นะครับ แล้วก็ห่างจากชลบุรีนะครับประมาณ120 กิโลนะครับเดินทางนะครับ จากชลบุรีเข้ามานะครับนี่ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ อยู่ในเขตนะครับ8 ไร่นะครับ เนี่ยครับก็เดินมาสุดนะครับป่านะครับ ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ตรงนี้เขาก็ปลูกมันนะครับเป็นสวนมันนะฮะ แล้วก็ผืนเดียวกันนี้นะครับเขาก็ไถนะฮะ ไถน่าจะทำนานะฮะด้านหลังติดคลองนะครับเดี๋ยวลงไปดูคลองกันนะครับ เนี่ยครับหลักเขตนะฮะแนวเขต ครับ หลักเขตแดนนะครับตรงนี้นี่ นะฮะน่าจะมีหมุดอยู่นะครับ นี่ครับเลขที่หมุด เนี่ยครับตรง ตัดมาตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นพื้นที่ท้ายแปลงแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับลักษณะเป็นคลองสาธารณะนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้น้ำได้นะครับตรงนี้ นะฮะ8 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวานะครับ พื้นที่เต็มนะครับ มี สวนป่านะครับด้านบนนะฮะแล้วก็ ด้านล่างแปลงนะครับท้ายแปลงนะครับก็จะติดคลองสาธารณประโยชน์นะครับ ลักษณะคลองนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 20 พฤษภาคมครับก็มีน้ำนะฮะ น่าจะมีน้ำตลอดปีนะครับแปลงไอ้คลองตรงนี้นะฮะ อันนี้ท้ายแปลงนะครับ นี่เขาปลูกยูคานะครับ กันดินสไลด์นะครับ ก็ ไฟฟ้าน้ำประปาไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่สวนนะครับสำหรับ พี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบสไตล์ นะครับ แนวคลองตรงนี้นะฮะ ก็ติดต่อธาราอสังหาปราจีนเข้ามานะฮะ เนี่ยครับจากตรงนี้ครับตัดตรง นะครับป่ามันนะครับ ตรงนี้เป็นอีกแปลงนะครับที่ธาราเดินมานะครับ ตรงนี้เป็นอีกแปลงไอ้แปลงนี้นะครับก็คือจากนะครับจากเสา หลักหมุดตรงนี้นะครับ ตัดตรงไป ฝั่งนู้นนะครับ แปลงนี้นะครับถ้าแปลงนี้ถ้าเกิดว่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับสนใจซื้อนะครับ ก็จะได้สามอย่างนะครับ ก็คือป่านะครับ ธรรมชาตินะครับ สวนนะครับ สวนมันนะครับ แล้วก็ที่นานะครับ ตรงนี้นะครับทำนาได้นะครับ เพราะว่าน้ำในคลองนี้ก็สามารถที่จะ เนี่ย เยอะพอสมควรนะครับ น้ำในคลองนะครับ เดี๋ยวเดินไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้นะครับ เห็นไหมครับลมนะครับพัด นะครับ เย็นสบายนะครับธาราเดินรีวิวอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ10 โมงแล้วนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ ในแปลงด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนั้นน่าจะเป็นต้น ยางนานะครับ แล้วก็ประดู่นะฮะเนี่ย ที่เราเห็นสูงๆตรงนั้นนะยางนานะครับ พื้นที่ตำบลวังตะเคียนนะครับ ตำบลวังตะเคียน ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ ขายยกแปลงเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ฝั่งนี้น้ำรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีนะฮะ ต้องรอฝนนะครับ ติดถนนสองด้านเลยครับแปลงนี้ นี่ก็มีน้ำนะครับ ตรงนี้ ท้ายแปลงนะครับ ท้ายแปลงก็มีน้ำ เนี่ย อันนี้เป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับ ถ้าขุดลึกๆหน่อยลอกคลองดีๆนะครับ มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ มีน้ำนะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ มัน น่า จะสูงนะครับ สูงกว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือธาราตรงนี้เองนะครับ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งติดถนน หินแดงนะครับ ลูกรังนะครับ ดินแดงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เหมาะนะครับ ซื้อนะครับปลูกป่านะฮะ ก็มีป่าอยู่แล้ว ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหลังเนี่ยครับ ถ้าสนใจก็ปลูกได้ครับ พวกยางนาประดู่นะครับ แล้วก็พยุงนะครับ ต้นประดู่ก็หลายต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย อันนี้ต้นไม่ใช่ต้นประดู่นะครับ ไม่ทราบชนิดนะ โน่นนะครับพุ่มเขียวๆตรงนู้นนะประดู่ครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับ เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมครับ ถ้ารู้ก็ลองทักคอมเมนต์มานะครับ ตรงนี้ ธาราไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร
ต้นโพ
ไม่ใช่เหมือนต้นโพนะ
ใบ
แต่ต้นโพไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะ
ต้นประดู่ใหญ่เยอะมาก
แต่ต้นนู้นต้นประดู่นะครับพุ่มเขียวๆนู้นนะฮะ แล้วก็ประดู่หลายต้นนะฮะ ตรงที่เป็นป่าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถนนนะครับ สาธารณะนะครับ ฝั่งที่ธาราเดินมาตอนแรกก็เป็นถนนสาธารณะเช่นกันนะครับ นี่ก็ประดู่นะครับ นี่ ประดู่อยู่ในแปลงนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ธาราจะพาลุยเข้าไปนะฮะ ลองดูครับว่า ในแปลงนะครับ มีต้นอะไรบ้างนะฮะ โอม รู้สึกเย็นสบายนะครับ ตรงนี้ แต่มันน่าจะเข้าไปไม่ได้ฮะรกมาก ดูเดินไม่ได้แน่นอนฮะ ตรงเนี้ยดู เดินไปไม่ได้ครับ เป็นลักษณะป่า แบบไม่มีทางเดินเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ประดู่นะฮะ เนี่ยต้นเนี้ย ก็ประดู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอินทนินหรือเปล่า ดอกสีม่วงๆอะครับ นี่ก็ต้นผักแต้วนะฮะ เป็นน้ำหนามแบบนี้ครับ ใบรสชาติเปรี้ยวๆนะฮะ ผักแต้วต้นใหญ่ ทีเดียวนะครับ ติด ไปไม่ได้ครับพี่น้อง ท่านผู้ชมธาราไปไม่ได้ นะครับเป็นลักษณะป่าแบบธรรมชาติมากนะครับตรงนี้นะครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับแต่เป็นโฉนดนะครับนส.4 จนะครับซื้อขายได้ 1,000,000% เลยนะครับแปลงนี้ นะครับ หาทางออก <laughs> ไปไม่ได้เลยดูผมจะเดินไปถนนยังไปลำบากเลยนะครับตรงนี้นะฮะนี่ แล้วก็อยู่ตรง เนี่ยจอมปลวกนี่ก็มี อีกหนึ่งต้นนะครับต้นขนาดใหญ่ ไม่รู้ต้นอะไรมองไม่เห็นมองไม่ชัดนะครับ โลกมากครับเดี๋ยวธาราขอถอย ดีกว่านะครับไม่พาท่านผู้ชมเดินนะฮะ ดู ติดขา โอ้ <laughs> ทาโดนเถาวัลย์ ติดขาฮะ ออกไปดีกว่า หาทางออกก่อน ครับก็ได้ที่สวนป่านะครับแล้วก็ สวนทำไร่มันนะฮะหรือว่าพี่ๆจะปลูกนะครับปลูกต้นไม้นะฮะตรงนี้ได้เลยนะครับก็ ไม่ให้ปลูกมันนะครับก็จะปลูกถ้าเกิดว่าจะลงต้นไม้ก็ลงได้นะครับตรงนี้ นะครับ ถนนเส้นนี้ก็เข้าหมู่บ้านนะครับ เข้าหมู่บ้าน ทางเข้าก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ห่างจาก วัดโนนฝาวนะครับวัดโนนฝาวที่อยู่ถนนเส้นปราจีน 2006 นะครับ เข้ามาประมาณ4 กิโลนะครับตรงนี้ นะครับ เส้นทางเข้ามาก็จะเป็นสวนนะครับ สวนมันสวนยางพารานะครับ เนี่ยบางแปลงก็จะมีหย่อมๆแบบนี้ครับ มีแต่ต้นประดู่นะครับเนี่ย มีต้นประดู่นะครับ เนี่ย ประดู่หลายต้นนะครับ เดี๋ยวเดิน พาท่านผู้ชมเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ เนี่ยครับ นี่ต้นประดู่นะครับอายุน่าจะ มดแดงกัดนะ <laughs> โอ้ นี่ เป็นป่าแบบ ธรรมชาติมากนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ feel นี้อยู่นะครับ แปลงนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็น ป่านะครับ มีต้นประดู่ผักแต้ว ต้นโอ้ย มดแดง <laughs> มดแดงกัด <laughs> โอ้ย เนี่ยครับประดู่อีกต้นนะฮะนี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ก็น่าจะหลายปีนะฮะตรงนี้ อายุน่าจะประมาณ20 กว่าปีนะฮะ ก็มีผักแต้วต้นแต้วฮะ นี่ที่เข้ามาดูได้นะฮะที่เดินได้ แปลงนี้ก็คุ้มนะครับธารามองว่านะฮะถ้าเกิดพี่ๆท่านใดที่ชอบสไตล์ต้นไม้นะฮะก็คือแปลงนี้ก็คุ้มนะครับด้านหลังติดคลองด้วย150,000 บาท ต่อไร่นะครับไม่แพงนะครับ แปลงนี้นะครับเนี่ยอย่างยอมนี้ครับก็เป็นต้นไม้ยืนต้นนะฮะ มีประดู่ ยางนา นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับตรงนี้ก็เยอะนะครับ นี่ อันนี้ถ้าเดินเข้ามาเฉพาะช่วงที่เดินได้นะครับไอตัวที่เดินไม่ได้ก็ ไม่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ เห็น ให้ชมด้านบนนะฮะ เนี่ยครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับเดี๋ยวทาราให้ชมอีกทีนึงนะครับแปลงรูปลักษณ์แปลงเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะ จบคลิปนี้นะครับ ลุยอยู่แล้ว <laughs> ธาราสังหาปราจีนครับพี่ๆบางท่านนะครับมาชมที่กับธารานะครับก็ลุยเช่นกันนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสไตล์ธาราพาลุยนะฮะตรงนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นสาธารณะนะครับเข้ามานะครับถ้าออกไปตรงนี้ประมาณ100 เมตรนะครับจะเป็นคลองลอยเขาเรียกคลองลอยนะครับคลองปูนซีเมนต์นะครับของกรมชลประทานนะครับเข้าสูบน้ำขึ้นมานะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะครับเดี๋ยวธาราอธิบายรูปแปลงอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับตรงนี้ นี่รูปแปลงนะครับ แบ่งออกจากแปลงโครงนะครับแปลงใหญ่ๆเนี่ยครับแปลงโครงนะฮะ รูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไฮไลท์ไว้นะครับ รูปแปลงนะฮะด้านท้ายติดคลองตรงนี้เป็นทางดินแดงที่ทาเดินมานะครับ ดินแดงตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับผม8 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวา นะครับตรงนี้ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มิตรภาพนะครับที่รับชม นะครับช่องธาราอสังหาปราจีนนะครับซื้อขายที่ดินปราจีนได้จังหวัดใกล้เคียงนะครับตรงนี้นะครับนครนายกสระแก้วนะครับสระแก้วก็มีหลายแปลงนะครับนครนายกยังไม่มีนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากจะฝากให้ธาราช่วยขายนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจที่จะซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับผมธาราเป็นตัวกลางระหว่างประสานงานระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ มิตรภาพทุกท่านนะฮะ ที่รับชมแล้วก็ โทรสอบถามเข้ามานะครับ วันนี้นะครับขอขอบพระคุณ พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับที่รับชมนะครับขณะนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับที่ท่านเดินทางกลับมาประเทศไทยไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะครับเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งดวงนะครับ วันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ค้าขาย นะครับมีลูกค้ามากมายเจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้านะครับในกิจการของท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยเป็นหมื่นล้านพันล้านนะครับแล้วก็กลับมาซื้อที่ดินกับธาราสังหาปราจีนนะครับครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ